สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาซ่อมอินเวอร์เตอร์ไฮบริดฝาขาวไฮบริด off grid นะครับตัวนี้มีฝาครบนะครับมีฝาครบ เคยแกะมาแล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่าเคยซ่อมมาหรือเปล่า ดูที่ ตัว เนี่ยนะครับ cable tie นะครับเหมือนจะไม่ใช่มาจากโรงงานครับ เครื่องนี้นะครับเป็นของคุณจักรีนะครับจังหวัดขอนแก่นนะเขาบอกว่า อินเวอร์เตอร์แจ้งเตือนโค้ด 09 นะครับไฟด้าน AC ไม่ขึ้นนะครับก็ไม่มีไฟ AC ออกแน่นอนนะครับ ได้ถอดดูข้างในเครื่องแต่ ไม่มีการซ่อมใดๆนะครับนะ การต่อใช้งานก็ต่อกับแบตเตอรี่น้ำ deep cycle 130 แอมป์ 12 โวลต์จำนวน 2 ลูกนะครับอนุกรมกัน ใช้กับแผงโซลาร์เซลล์340 วัตต์นะครับจำนวน 4 แผงนะใช้งานมา 1 ปีครึ่งไม่มีปัญหานะครับ ก็ 4 แผงนะครับถือว่าน้อยถามว่ามันได้ไหมนะครับมันได้นะฮะ มันเริ่มต้นที่ 120 โวลต์นะฮะแต่จะให้ดีนะครับตามสูตรของผมนะครับ5 แผง 6 แผงขึ้นไปนะครับใช้งานได้ดีแต่ไม่เกิน 9 แผงต่อ 1 string นะครับตามสูตรของผมเลย ครับถ้าจะใช้เกิน 10 แผงนะครับก็ต้องนำมาขนานกันเป็น 2 string นะครับ เครื่องนี้นะมีฝุ่นมีหยักใยอะไรนะครับใช้งานมา 1 ปีเดี๋ยวดูข้างในนะครับว่า 1 ปีเป็นยังไงแกะน็อตหมดแล้วนะครับเปิดดูด้านในกันเลย ชวบ โอ้โหฝุ่นเยอะจริงๆเดี๋ยวช่วงกลางวันจะเอาไปเป่าให้นะครับ เขาบอกว่าเครื่องไม่เคยซ่อมมาก็น่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับเป็นเครื่องของปี 2020 นี่ 2020 นะครับก็จะมีหม้อแปลงตัวเดียวแบบนี้นะครับ เคยแกะฝามาแน่นอนครับแต่ ยังไม่เคยซ่อมครับ เอาเจ้าของเขาว่าครับเครื่องไม่เคยซ่อมเดี๋ยวดูด้านใต้ปริ้นก็จะรู้เลยครับ ตัวนี้นะครับแผ่นพลาสติกนะครับจะครอบอยู่ด้านข้างแบบนี้ครับเพื่อให้ ดึงลมนะครับให้ลมผ่าน sink boost buck converter ด้านบนครับเนื่องจากพัดลม อินเวอร์เตอร์ครับรุ่นหลังๆเขาจะดูดลมออกนะครับถ้าเป่าลมเข้ามันจะเอาฝุ่นเข้าไปด้วยครับ นี้เป็น 3.5K นะครับหรือว่า 3,500 วัตต์ระบบ 24 โวลต์ sink ก็จะเล็กๆแบบนี้นะครับนะ MOSFET ก็จะมีอยู่ที่ 12 ตัวนะครับ IGBT 9 ตัวเหมือนกัน 09 นะครับก็น่าจะเสียทางด้านภาคอินเวอร์เตอร์นะครับแต่ก็ไม่แน่นะเดี๋ยวต้องแกะตรวจเช็คกันเลยครับ แกะน็อตหมดแล้วครับ ลองยกลงมาดู โอ้โหจิ้งจกอีกแล้ว มี มดแดงด้วยครับ เป็นภาคเหนือจะเรียกว่ามดส้ม นี่มีจิ้งจกกับมดแดงโอ้จิ้งจก2ตัว นะผมถึงบอกว่าใครที่อยากใช้อินเวอร์เตอร์ ทนนานๆนะครับก็ตรวจดู ช่องที่จิ้งจกจะเข้าได้ด้วยนะครับบางทีมันจะเข้าตอนตัวเล็กๆนะครับ ดูที่ตะแกรงพัดลมนะครับมันก็ไม่น่าจะเข้าได้นะฮะแต่จุดที่เข้าได้ก็คือจุดนี้เห็นไหมครับระยะห่างของ connector ที่ต่อสายไฟครับ มันห่างแบบนี้ นะผมบอกเพื่อนสมาชิก ให้หาฟองน้ำนะครับอุดไว้นะหรือว่าอะไรก็ได้นะครับ ไม่รู้ว่า boost buck จะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับเดี๋ยวขอ เอา ดูด้านใต้เครื่องก่อนนะครับ โอ้โห มันพาเพื่อนมันมาด้วยนะครับตายทั้งสองตัว เป็นพี่น้องกันนะครับดูนี่ ตัวด้านซ้ายนะครับเป็นตัวผู้ ตัวด้านขวาเป็นตัวเมีย หรือเปล่า ดูด้าน boost buck นะครับมันเป็นไฮโวลต์เหมือนกันครับดูด้านใต้โอ้มีนี่อีกตัว เห็นไหมครับ โอ้ สามพี่น้องครับพากันมาตายในอินเวอร์เตอร์ ไฮบริด ไม่รู้ว่าจะลามไปหากันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้องถอดทั้งหมดนะครับทั้งเมนบอร์ดแล้วก็ boost buck converter มาตรวจเช็ค ดูด้านใต้ปริ้นนะครับก็จะมีร่องรอยของจิ้งจกนะครับอยู่จุดนี้ มันก็จะมาพาดที่ไฟ AC out นะครับที่ออกจากภาค DC to AC นะครับ แล้วมีไฟผ่านตัวของจิ้งจกนะครับมาลามเข้าที่ชุดอะไรชุดนี้นะครับไม่รู้เป็นวงจรอะไรเหมือนกันนะครับตรวจเช็คดูนะลายปริ้นขาดครับลายปริ้นขาดเนื่องจากว่าตัวจิ้งจกมันเป็นกรดนะครับนะ แล้วอีกจุดหนึ่งนะครับจิ้งจกมาพาดอยู่จุดนี้ครับ จุดนี้ฝั่งไดนะครับเสียเนี่ย ไดหม้อแปลง2ตัวนะครับแล้วก็มา IGBT 4 ตัวนี้นะครับทำหน้าที่ เหมือนไดโอดนะครับทำหน้าที่ทั้งชาร์จทั้งจ่ายนะครับ ก็เสียไปทั้งหมดนะครับเสียไปทั้งหมด เดี๋ยวต้องเช็คไดโอดนะครับไดโอด 1N4148 นะครับ แล้วก็มีตัว R ด้วยนะครับ จุดนี้สำคัญเหมือนกันครับ ก็เช็คดูนะครับ มันทำหน้าที่ควบคุมรีเลย์นะครับ เหมือนเป็น ตัวตัดต่อนะครับ ATS แล้วก็ฝั่ง DC to DC นะครับ เสียไปทุกช่องเลยนะครับ ทุกคู่เลยนะ คู่นี้ก็จะมีอยู่ 6 ตัวครับ ต่อหม้อแปลง 1 ตัวนะครับ หม้อแปลงอีกตัวหนึ่งก็ใช้ MOSFET อยู่ 6 ตัวครับ ก็จะมีตัว R เจ้าปัญหานะครับ เดี๋ยว modify ให้นะครับ แล้วก็จุดไดด้วยนะครับ เดี๋ยวก็ต้องเช็คนะเพราะว่ามีรอยไหม้ครับ ที่สำคัญครับ MOSFET ระเบิดแบบนี้เลยครับ ก็เป็นเบอร์ที่สูงขึ้นมานะครับ K100E 10N1 ครับ K100E 10N1 ครับ ก็จะเป็น 100 โวลต์ครับ 100 แอมป์ ถ้าเป็นเบอร์เดิมก็จะเป็น K100E 08 นะครับ 80 โวลต์ 100 แอมป์ครับ ก็เพิ่มโวลต์ขึ้นมา แต่ ตัวนี้นะครับเป็นระบบ 24 โวลต์ เดี๋ยวหาเบอร์อื่นใส่แทนก็ได้นะครับ เดี๋ยวต้องดูก่อนนะว่าเบอร์ เดิมของมันนะครับ K100E 10N1 นะครับ เหลืออยู่กี่ตัว ไม่ค่อยจะได้ใช้ละครับ ถ้าเครื่องพวกนี้มาก็จะเปลี่ยนเบอร์สูงๆไปเลยครับ ถือเป็นการ modify ไปด้วย เพราะว่าราคามันเท่ากันเลยนะครับ ระหว่าง MOSFET แอมป์สูงกับแอมป์ต่ำครับ ก็เดี๋ยวสันนิษฐานว่านะครับ เสียไป 12 ตัวนะครับ ตัวไดด้วยนะครับ เมื่อกี้วัดดูนะ ทุกที character มันจะ เป็นปกตินะครับ แต่วัด ตอนนี้นะครับ มันช็อตไปถึงกันหมดครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องถอดออกมาครับ ให้ 50-50 แต่ IGBT เสียไปทั้งหมดแน่นอนครับ เพราะว่าจะเห็นรอยไหม้ของตัว R นะครับ นี่นะครับ ส่วนภาค DC to AC ไม่มีปัญหานะครับ ด้านบนครับไม่มีปัญหา ส่วนภาคอื่นก็ต้องลุ้นเอา เดี๋ยวผมจะใช้วิธีเช็ค character เอาครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ Boost Buck Converter นะครับ ก็จะมีเห็น มดแดงนะครับ อยู่ที่ขา MOSFET ตัวนี้นะครับ แล้วก็ด้านใต้นะครับจิ้งจกมา อยู่จุดนี้พอดีนะครับ อันนี้เป็นไฟแรงสูงจาก ตัวภาค switching นะครับ switching ของหม้อแปลงนะครับ ก็ MOSFET เสียไปแล้วนะครับ แล้วก็ต้องไล่เช็ค IC พวกนี้ด้วยนะครับ ถ้า MOSFET ช็อตนะครับ ส่วนมาก IC จะไปด้วยนะครับ 3845 ก็เป็นวงจร switching ธรรมดาธรรมดานะครับ เหมือนกันเลยนะครับ switching วงจรเดียวกันนะครับ แกะออกมาแล้วนะครับ เสียอยู่หลายตัวเลยครับ ก็จะเป็น IGBT 4 ตัวล่างครับ ไดโอด 1 ตัว แล้วก็ MOSFET นะครับ ไปทั้งหมดเลย 12 ตัวครับ มีอะไรอีก ต้องดูด้านล่างครับ ต้องดูด้านล่าง ด้านล่างก็มีไดโอดนะครับ 1N 4148 ครับ มีตัว R ครับ R 22 โอห์ม ไล่เปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวต้องแกะออกมา ส่วน DC to DC นะครับ มันเหลืออยู่ 2 ตัวนะครับ ดีอยู่ 2 ตัว แต่อะไรผมไม่พอนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเบอร์ original ใส่เข้าไปนะครับ ก็คือเบอร์นี้นะครับ 4110 เป็นของแท้แน่นอนนะครับ ดูขีดนี่นะครับ สั่งมาจากโรงงาน นี่นะครับ ของแท้แน่นอน 4110 ก็จะเป็น 100 โวลต์นะครับ 100 โวลต์ 120 แอมป์ครับ สูงกว่าเบอร์เดิมนะครับ เบอร์เดิม 100 โวลต์ 100 แอมป์ แล้วก็มีทรานซิสเตอร์ไดครับ เดี๋ยวต้องเช็คอีกตัวหนึ่งนะครับ มีตัว R ครับ R 10 โอห์มขาด ก็ไล่ตรวจเช็คนะครับ เสร็จยังไงแล้วก็จะมาทำคลิปทดสอบให้ดูกันอีกทีครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ กับช่อง YouTube ช่างเอ๋ลำพูนนะครับ สวัสดีครับ